สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็กลับมาเจอเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ กับนัดบ้าสั่งของนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คลิปนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า W King T แปด ตัวนี้นี่เองนะครับ นี่นะครับ โอ้ อันนี้มีแต่กล่องเปล่านะครับ ตัวจริงอยู่นี่นะครับ นี่นะครับเจ้า W King T แปด นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาดูกันที่รูปร่างภายนอกของมันก่อนนะครับ
Okay.
บอดี้ของมันนั้นนะครับ จะประกอบไปด้วยนี่นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนนี้นะครับอลูมิเนียม รอบตัวเลยนะครับ แล้วก็ สายสะพายนะครับ เป็นหนังเทียมนะครับ ด้านหลังนะครับบอดี้เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับที่เห็นสวยๆนี่เป็นการบุผ้าและมีลวดลายที่สวยงามนะครับ นี่นะครับ โลโก้ W King อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเงินเงินนะครับ สวยงามเลยนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เราก็มาดูกันที่มิติตัวลำโพงนะครับ นี่นะครับ ผมเตรียมเครื่องมือมาแล้วนะครับ ตลับเมตรนั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่ความกว้างก่อนนะครับ
Okay.
ความกว้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ตีกลมๆ สามสิบ เซน โอเคนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ปึ๊บ ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ความสูงนะครับ ส่วนความลึกนะครับ จากด้านข้างนี่นะครับ ปึ๊บ ประมาณ สิบ เซนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ขนาดก็กำลังดีเลยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ อ่า นี่ผมมีเครื่องมือนะครับ ตาชั่งนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูเลยนะครับ
Okay.
ได้แล้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ บลูทูธ สี่จุดสอง นั่นเองนะครับ และยังสามารถ เล่น เพลงจาก Flash Drive ได้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ เรามาดูในส่วนของปุ่มควบคุมนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ ปุ่มควบคุมทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดสิ ส่วนใหญ่นะครับ มันจะอยู่บนนี้นะครับ ปุ่มแรกนะครับ เป็นปุ่มโหมดนะครับ ตรงนี้ไว้สำหรับสลับโหมดนะครับ ในกรณีที่เรา เชื่อมต่อบลูทูธอยู่และเราเสียบแฟลชไดรฟ์ด้วย หรือต่อ เอ่อช่องอัก สามจุดห้า มิลอยู่นะครับ เราก็สามารถสลับโหมดโดยการกดตรงนี้ตึ๊กตึ๊กได้นะครับ โอเคครับ ปุ่มต่อไปนะครับ เป็นปุ่มลดเสียงนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มต่อไปเป็นปุ่ม Pause Play นะครับ ใช้ได้ในปุ่มเดียวนะครับ และอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มด้านนี้นะครับ เป็นปุ่มเพิ่มเสียงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อีกปุ่มหนึ่งนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ของเจ้า W King T แปด ให้มาเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับ แรงดันอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ และ ให้ความจุมาอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ส่วนช่องชาร์จนะครับที่ให้มาจะเป็น รูกลมๆตรงนี้นะครับ ช่องชาร์จเป็นแบบ อะแดปเตอร์ ดี ซี สิบห้า โวลต์นั่นเองนะครับ ในด้านสเปคของดอกลำโพงนะครับ ก็จะเป็นดอก Full Range ขนาด สาม นิ้วจำนวน สอง ดอกนะครับ ดอกละ สิบห้า วัตต์นะครับ รวมกันก็สามสิบ เอ่อ สามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของดอก tweeter นะครับ เสียงแหลมอีก สอง ดอกนั่นเองนะครับนะครับ จุดเด่นของเจ้า W King T แปด นี่ก็คือ กำลังขับที่สูงถึง สามสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ
Okay.
โดยการขับเสียงเบสนะครับ จะเป็นการ ขับผ่าน port ที่อยู่ด้านหลังลำโพงนะครับ จะมีรูปร่างเหมือนก้นหอยนะครับทำให้เสียงเบสที่ได้นั้น นุ่มลึก ไม่เหมือน ลำโพงบลูทูธทั่วไปแน่นอนนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ เป็นจุดเด่นของเจ้า W King T แปด เลยนะครับ และต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียงกันเลยดีกว่า ว่าเสียงของมันนั้นจะดังสะใจแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อแท็บเล็ตของผมนะครับ กับเจ้า W King T แปด เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงมันดูเลยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรีวิวเจ้า W King T แปด ตัวนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนัดบ้าสั่งของด้วยนะครับ และในวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน และเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ